สามารถเริ่มไลฟ์ได้ผู้ชมต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจึงจะสามารถเติมเงินและส่งของขวัญได้อย่าลืมสร้างประสบการณ์การดูแลความปลอดภัยโดยปฏิบัติตามหลักเกณฑ์สำหรับชุมชนของพวกเราด้วยล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่นะครับผม ตอนนี้เราเริ่มไลฟ์ TikTok นะครับ กลับมาพบกับพระเอกของเรานะครับคัตโตะจากสัตหีบนะครับผม ตอนนี้พ่อหนุ่มคัตโตะ เราอยู่ใน หมายเกาะสีชังนะครับ กล้องมันจะสั่นๆหน่อย <laughs> โทรศัพท์ราคาถูก <laughs> สวัสดีครับคัตโตะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณ คุณได้คนเดียวเลยนะกี่ตัวแล้ววันนี้
น่าจะสิบตัวอัพอยู่ครับ ตัวขึ้นอยู่นะ
สิบอยู่นะวันนี้นะ
ครับ ปล่อยตัวเล็กผมปล่อยครับ
ได้ได้สิบตัวขึ้นนะวันนี้สีชัง วันเช้าไปหมายไหนครับคุณคาโตะ
เรียกว่าหลายแต่สะพานเขียวไม่รู้ว่า
เสียงเสียงหน่อยครับเสียงดังหน่อย
เออไอสะพานเขียวอะเรียกว่า
แหลมงูแหลมงูเมื่อเช้าไปแหลมงูใครโดนไซบอสเมื่อเช้า
แหลมงู ใช่ครับ มีน้าบอยกับน้าทองโดนไซบอลกันกันสองคนครับ เสียดายโอ้โหอยากโดนมากเลยผมตั้งเบรกอ่อนเนี่ยให้มันดึงไม่ไม่โดนดึงเลยนะ
เหรอ
เออ
นู่นนะบอยอยู่นู่นนะครับ นะบอยกำลังตามมานะครับผม
นุ่มจมขนาดไหนเนี่ย
<laughs> หมาย ถ้ำพังฝั่งซ้ายนะครับสำหรับ นานาที่มาไม่ถูกนะครับผมอันนู้นคือหาดถ้ำพังนะครับกล้องผมจะมัวๆหน่อยนะ ตรงนู้นคือหาดถ้ำพังทุกคนทุกคนจะต้องขับมอไซค์นะครับเดินมาเนี่ย ขับมอไซค์เลาะมานะครับ อันนี้อันนี้อันนี้นะนะเก๊กฮวยจากพัทยานะครับเข้าเกาะสีชังครั้งแรกนะครับ อยากสัมผัสบรรยากาศเข้าหมายนะครับเลย
แฟนต้าไปหนึ่งแต้มครับ
ฮะ
เก็บต้า
เขียวแฟนต้าชิคารี่จัดหมึกมาหนึ่งแต้มใช่ไหมเมื่อกี้นี้หมึกบนหน้าผาหรือตรงไหนครับ
ผ่านลง
อ๋อ นี่นะครับอันนี้นะมาแจมกับเรานะครับ อยาก
นะท้อง
อยากเข้าหมายบ้างฮะเอาเฮ้ย เราไม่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 พูดเลยอะว่าได้หมึกนะฮะฮะ
ไม่ได้พูดนะไม่รู้
ทำไมบอกเลยอะถือไว้ก่อนดิ
เนี่ย
แล้วมีน้ำจิ้มไหมน่ะ
ไม่มีไม่กิน
เฮ้ยมาดูกันดิเอาเอาหมึกมาดูกัน
เอา
ทุกคน อ่าหมึกอาจจะไซส์เล็กนะทุกคนนะ เนี่ยนะครับ คาโตะเขาวันนี้เขาลุยหมึกไซส์เล็กอย่างเดียวเลยวันนี้นะครับกี่ตัวแล้วครับวันนี้
ไม่ได้นับเลยครับ
เอ้ยล่วงล่วงล่วงอืม นี่ นี่นะครับหมาย หมายอะไรครับโตะ
ถ้ำพังฝั่งซ้ายครับ
ทำบางฝั่งซ้ายนะครับเออ
ครับผม
อันนี้อันนี้นะ นาเก๊กนาเก๊กฮวยนะครับมาจากพัทยานะครับผม สวัสดีชาว TikTok นะครับผมนี่ไลฟ์สดผ่าน TikTok เลยนะกล้องชัดหรือเปล่าไม่รู้โทรศัพท์ราคาถูกนะครับผม <laughs> สำหรับใครที่จะจองเรือนะครับแสมสารนะครับผม โทรมาได้เลยนะครับผม ไลน์มาก็ได้นะครับเบอร์แปะแปะเบอร์ไว้ให้นะหน้า TikTok แล้วนะครับ
โทรโทรเบอร์อะไรครับ
ฮะ
โทรเบอร์อะไรครับ
บอกไม่ได้เดี๋ยว TikTok บล็อก
เอาเหรอ
ไปหาดูเอาเองแล้วกัน
อ๋ออย่างนี้เลย
โดนแล้วครับ
ไม่ใช่หมายถึง TikTok บล็อกได้เหรอ
บล็อกบล็อกเขาจะบล็อกเวลาผมไปเม้นเบอร์เม้นอะไรเงี้ยเขาจะบล็อก แม่เมื่อกี้ได้ไม่พูดเลยนะคุณคาโตะฮะ
มันมันไม่ได้ตรงนี้อ่ะ
โอ้โห ทีหลังคุณได้คุณต้องพูดหน่อยกล้องจะได้หันไปให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับผม
โอเคครับ อันนี้คือไลฟ์สดอยู่เหรอครับ
ไลฟ์สดครับตอนนี้ผู้ชมก็อยู่ประมาณหนึ่งพันกว่าคนแล้วนะ
หายโคตรสวยอากาศโคตรดี
สวยไหมตรงนั้นสวยนะ
บรรยากาศดีมาก
สามารถเดินข้ามไปได้ครับตรงนั้นอะ ปีนหน้าผาไป
ลม
ทุกคนหมายหมายนี้ใคร
แต่พวก ก็เข่าเสื่อมกระดูกไม่ดีไม่ต้องมา
<laughs> ปวดเข่าเลยวันนี้ คนหมึก วันนี้หมึกก็หมึกหมึกไซส์เนี้ยแหละเนี่ย ไซส์เด็กๆนะครับผม แต่ผมได้เยอะแล้ววันนี้ผมหยุดให้คาโตะเขาโชว์ฝีมือแล้วตอนนี้ <laughs> นี่คนหมึกหมึกหอมนะครับ
มันมีแค่ตัวเดียวเหรอวะ
หมึกหอม หมึกหอมนะ ยังไม่ตายเลยน้องยังไม่ตายเลยทุกคน นี่ โอ้ คาโตะนี่คุณ ตกตกหมึกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณห้าปีขึ้นนะครับ
เปิดเปิดหัวก่อนดิแดดแดดล่มแล้ว เออระวังแว่นร่วงนะ เออตรงนี้ดิ ให้คุณผู้ชมได้ชมหน่อยคุณผู้ชมทางบ้านนะครับคนที่ยัง ไม่ค่อยได้ออกหมายก็ดูบรรยากาศจากช่องบักอึไปนะครับคุณผู้ชม ครับกล้องโกโปรก็ลวงน้ำอีกนะครับเมื่อเช้า
เขาจะแกล้งผมครับกรรมเลยตามสนอง
<laughs> คุณโตคุณมีเทคนิคไหมเวลาตกหมึก
ก็ตามถามผู้รู้ก่อนครับ
ถามผู้รู้ก่อน
ใช่ผู้ที่มีประสบการณ์ครับเราก็ตามเขาไป
อ๋อ
แล้วก็เวลาเขาตีแล้วสักพักเห็นเขาได้เราก็ไปข้างๆไปไปยืนตีด้วย
เขาไม่ว่าเหรอ
ถ้าคนรู้จักเขาไม่ว่าหรอก
เขาไม่ว่าเนาะ ตกไปเถอะนะ หมึกเยอะแยะเนี่ย นี่กี่ตัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ได้ตัวเดียวตรงเนี้ยแต่ตรงนู้นสอง
คนตอนนี้เราอยู่เกาะสีชังนะครับ เป็นไรครับนะ
อ่ะกลับมา
อ่าตรงนั้นไม่มีตัว
ไม่ผมว่าทางทางนี้น่า
อย่างนี้สวยกว่านะ
มันมีตามอยู่ฝั่ง
อืม ทุกคนกล้องชัดไหมครับ
ผมตีตรงนู้น
<laughs> โทรศัพท์ผมกล้องไม่ค่อยชัด เดี๋ยวมาดูคุณคาโตะเขาตกหมึกโชว์นะวันนี้
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดีกว่าพี่ <laughs> ตก
อ่ะ เออ ข้างหน้านู้นเป็นถ้ำพังหาดถ้ำพังครับเป็นที่พักนะทุกคนใครที่ อยากมาพัก ที่หาดถ้ำพังที่เกาะสีชังก็คือฝั่งนู้นนะครับส่วน จุดนู้นจะเป็นเขาเขาทะลุ ช่องเขาทะลุนะครับผม ที่คนชอบมา ถ่ายรูปกันนะ คาโตะมีตามไหมมีหมึกตามไหม
ไม่ไม่เห็นครับไม่เห็นตามนะ
น้ำยังใสทุกคนถ้ามองเห็นนะ ตรงนี้รอบที่แล้วมาหมึกแบบ เป็นร้อยๆตัว ตามแบบโอ้โหเยอะมากอ่ะ คุณเอามาโชว์เอามาโชว์ตัวนึงดิ
อ๋อไอ้ไอ้คลิปที่เห็นเห็นหมึกเยอะๆเนี่ยคือตรงนี้เหรอครับ
ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นด้วย
เป็นลูกหมึก
พี่บอยไปไหนไม่รู้เดี๋ยวไปดูพี่บอยหน่อยดิ
นี่เดินมาแล้วนะ
เออเข้าป่า เข้าป่าอยู่
เข้าป่าเหรอ
กำลังอ้อม
อ๋อเดินมาแล้วเหรอ
ครับเดิม
นู่นนั่งอยู่นู่น โอ้ย รูอะไรไม่รู้ทุกคน รูอะไรไม่รู้นี่ ถ้าตกไปขึ้นไม่ได้นะครับตรงเนี้ยอืม อันตรายอันตราย พี่บอยพี่ มีสิ คาโตะได้มาตัวนึงแล้ว หมายนี้หมึกเยอะนะทุกคนนะใครที่จะเข้ามาเนี่ย มันจะมีทางจอดรถมอไซค์อยู่มันจะมีทางเนี่ยทุกคนขับตามทางมาจะผ่านพวกสารที่เขาทิ้งไว้ครับ ที่เขาเอาสารทิ้งอ่ะนั่นแหละแล้วก็ สามารถเดินเลาะ เลาะทางมีทางเข้ามา ทะลุมา แล้วก็เดินเลาะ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 มานี่ได้เลย นะครับ ส่วนจุดนี้ จุดนี้ก็ขึ้น ขึ้นล่องนี้นะครับแล้วก็เข้าหลังป่านู่นนะครับแล้วก็มาโผล่ตรงนี้เพราะว่ามันเดินมา มันเดินข้ามตรงนี้ไม่ได้นะครับ เดินข้ามไม่ได้ วันนี้ผมนั่งอยู่บนหน้าผา พี่บอยเดินลองเดินมาฝั่งนี้ดิ
โดนแล้วครับ
ฮะฮะ โดนอะไรอ่ะ ตัวตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม โอ้โหดูดิ ทุกคนดูหมึกนะหมึกไม่ตัวไม่ใหญ่แต่ว่า เขาพ่นน้ำดำเลยนะ
หาย
เฮ้ยใจเย็นนะ
ใจเย็นนะพี่
<laughs> เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหล นะครับ นะเก๊กฮวยจากพัทยานะครับจัด หมึกตัวเล็กเขียวแฟนต้านะครับผมนี่นะมา นี่ครับ <laughs> ทุกคนสีชังก็จะอย่างนี้แหละ นะ
โอ้ยบอส
สีชังนะหมึกพัทยากับสีชังอันไหนมันดูดีกว่ากันครับ <laughs>
<laughs> บอกไงดีเหมือนกันครับ
เหมือนกันเหรอ
โอ้แต่วันนี้ที่สีชัง ที่ น้ากับ น้าบอยได้โหตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่นะ
สองตัวผมว่าโลกว่า
<laughs>
ใหญ่จริง
โอ้เดินเข้ามาก็สองตัวนี่นี่ น่าเอาน้ำจิ้มมาจังเลย น้ำจิ้มมาเรียบร้อยเลยเนี่ยสวยเลย สวัสดี พี่ พี่ช็อป <laughs> อ่านไม่ออก ค่าเรือเท่าไหร่นะพี่ครับค่าเรือของที่ไหนนะครับที่แสมสารใช่ไหมครับ ถ้าแสมสารสามพันห้านะครับพี่ สี่คนครับลงได้สี่คนนะครับพี่ แต่อันเนี้ยมาตกที่ เกาะสีชังค่าเรือหกสิบบาทนะครับ ใบหกสิบบาทกับหกสิบบาทนะครับ แต่ถ้าใครจะจองเรือที่แสมสารนะครับราคาสามพันห้าลงได้สี่คน ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผม คือออกแถวเกาะจวงเกาะจวงเลยนะครับ เกาะจวงนี่รู้สึกว่าหมึกจะใหญ่ด้วยนะครับ หมึกไซส์แบบใหญ่ๆเลยเกาะจวงนะครับ คาโตะคุณไปเกาะจวงมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
หมึกใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับ
แต่ว่ามันต้อง ต้องตกยังไงอะถึงจะได้
ก็ต้อง เค้นหาหน่อยครับ
ฮะ
เค้นหามัน ใช้ skill ครับ ไม่รู้ ไม่พูดอะไรอ่ะ ฮะ
คุณมีเทคนิคไหม
ตกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แค่นั้นแหละครับ
คุณมีเทคนิคไหม
เทคนิคเหรอ
เออ
ผมก็ไม่มีเทคนิคอะไรหรอกก็เน้น
นี่
ตกตกไป
ทุกคนอันนี้ผมเพิ่งหัดไลฟ์ใน TikTok อันนี้คือไลฟ์แรกเลยนะทุกคนนะ แล้วก็อะไรขึ้นมาเต็มเลยนะ เพิ่งได้รับผู้ให้ของขวัญ ขอบคุณทุกคนนะครับหนึ่งร้อยสิบสองคนละตอนนี้ ผมไลฟ์ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
คนดูเยอะนะ
เออ TikTok เนี่ย
แล้วผมผมฝากงานพัทยาได้ไหม
งานงานอะไรครับ
งานตกหมึกชายฝั่งอะครับ
มา
เอ่อ พูดได้เหรอ
พูดพูดได้เลยหันมาหน่อยครับ
ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวานี้ครับ เอ่อเป็นกิจกรรม เอ่อ ตกหมึกชายฝั่งเป็นเป็นปีนี้เป็นปีที่สามของนสุกับนสุกับกลุ่มสิบแปดบวกทางพัทยา
ของ
ร่วมกันจัดที่หน้าโรงแรมเดอะนาว ครับไม่มันไม่ไม่ใช่การแข่งขันครับ
อ๋อ
แบบคือ ไปร่วมสนุกกัน
เออ
ไปแบบไป ตกไม่เป็นไปเดินเล่นก็ก็ได้ครับอะไรเงี้ย เพราะว่าของรางวัลก็เยอะถ้าใครที่พอจะตกได้อย่างเงี้ยเพราะก็ไปร่วมกิจกรรมได้ไม่เสียค่าสมัครครับ
อ๋อ อืม
แต่แล้วของรางวัลเยอะมากของรางวัลก็ มีทั้งของพวกเอ่อทางค่ายแจ็คเวนของน้าแจ็ค ของน้าแบงค์ชิคเกอรี่ของน้ากรน้าสอน
เออ
แล้วก็พวก น้าไผ่
เออ
มีร้าน เอ็ม ดี ยี่สิบสามอีกแล้วก็มีพวกของรางวัลใหญ่ๆก็มีนะครับ อย่างลอกตกปลา
อ๋อ อ่าครับ
ที่ผมเห็นก็สองตัวแล้ว
เราตกปลาเหรอครับ
ใช่เอ้ยลอกตกดีครับลอกทะเลดีครับ
อ๋อเราตกหมึกอะนะ
ใช่ลอกแล้วก็คัน แล้วก็มีพวกทริปที่ลงเรืออีกอีกหลายลำเลยครับอย่างของน้าแม็กแล้วของน้าท่านอื่นๆด้วยครับ
อ๋อ
คือเยอะครับผมผมขอขอโทษถ้าพูดไม่หมดทุกคนนะครับ
อ๋ออันนี้คือเชิญชวน
ใช่ใช่
ทุกๆคนวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดธันวาสองห้าหกสี่เอ้ยสองห้าหกเจ็ด นะครับสองห้าหกเจ็ดยี่สิบเอ็ดธันวาสองห้าหกเจ็ดนี้ที่จะถึงนี้นะครับประมาณสิบกว่าวันนี้เรียนเชิญทุกคน มาร่วมสนุกกิจกรรมกิจกรรมตกหมึกที่หาดพัทยา
หาดจอมเทียนครับ
หาดจอมเทียนพัทยา
บริเวณหน้าโรงแรมเดอะนาวครับ
บริเวณหน้าโรงแรมเดอะนาวนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับใคร
มี มีปักหมุดแบบ จี พี เอส ไหมครับ
ใครว่างๆนะครับ
ถ้าถ้าไปที่หาดจอมเทียนแล้วก็พิมพ์ว่าหน้าโรงแรมเดอะนาวผมว่าน่าจะขึ้น
อ๋อ อ่ะทุกคน
กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับมีลงทะเบียน ปีที่แล้วแปดร้อยกว่าคนนะครับ
โอ้โหนะอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มใหม่นะ
ใช่ปีปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับอีกสิบกว่าวันมีกิจกรรม ตกหมึกแข่งตกหมึกนะครับแข่งตกหมึกที่พัทยานะครับที่จอมเทียนพัทยานะครับผม งานจะเริ่มตั้งแต่
มีตัวนี้ไงมาแล้ว
ห้าโมงเย็นนะครับ
ตามไหม
อะไรอะ
หมึก
เฮ้ย เฮ้ย
โดน
ทุกคนห้าโมงเย็นนะโน่นโน่นทุกคนเห็นไหมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไซส์ดีไซส์ดีตัวนี้ไซส์ดีอ่ะลุกหน่อยลุกหน่อย ลุกหน่อยเดี๋ยวติดหินเดี๋ยวติดหิน ไซส์ดีไซส์ดี ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อย ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อยครับโต๊ะปิดเบรกหน่อย ปิดเบรกหน่อยอ่ะไหน ไหนวะเฮ้ยไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดีมามาดูดิ เฮ้ย คน คนเห็นไหมเห็นหมึกไหม เห็นหมึกไหมครับ
แถวนู้นนะผมว่าโอ้ใครครับ นั่นแหละน่าได้
ฮะ ทุกคนนี่หมึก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 สีชังนะครับผมนี่ตัวตัวนี้ไซส์ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยทุกคนนะครับ
สีข้างมันจะมีแปดหมวด
นี่ อ้าว โอ้ยให้นั่งตกเรื่อยๆก็ได้ตลอดเลยนะตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับเมื่อกี้ผมก็ไม่คิดว่าจะได้มันก็มีเรื่อยๆนะ
ทุกคนใครอยากแจมนะครับแบบรอบหน้าอย่างเงี้ยทักมาได้นะอย่างนาเก๊กนาเก๊กฮวยเขาก็ทักผมมานะเขาบอกเขาอยากเดินเล่นตกหมึกนะครับที่หมาย เกาะสีชังนะครับก็เลยจัดวันจัดเวลามาพาน้าแกมาเดินเล่นนะครับปรากฏก็เดินเล่นจริงแหละเดินตั้งเช้าอ่ะ <laughs> เดินเข้ามาเดินครับโตคุณคุณได้เยอะเนี่ยฮะ
หาหมึกทำซาชิมิครับ
เอาไว้ทำกินตอนเย็นนะ
อ่า
เออ
ไปได้อยู่นะตอนนี้นะ
สวัสดีคุณผู้ชมสองร้อยคนสองร้อยสองคนนะครับนะครับ เดี๋ยวถ้าไลฟ์ถ้าไลฟ์บรรยากาศแบบนี้ถ้าดีๆหน่อยเดี๋ยวผมจะหาเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่เอามาเอาที่มันชัดๆหน่อย ผมจะได้มาไลฟ์ให้ทุกคนเห็นนะครับผมว่าบรรยากาศมัน มันสวยงามขนาดไหน สองร้อยยี่สิบแปดคนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามานะ ขอบคุณพี่อะไรส่งส่งหัวใจให้ผมหนึ่งดวง เฮ้ยคาโตะ พี่เขาส่งหัวใจให้เราต้องไปเก็บตรงไหนอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
<laughs> เก็บตรงไหน
ไม่เคยเล่น TikTok อ่ะ
เขาส่งหัวใจให้เราด้วยอ่ะ เนี่ยพี่อะไรนะส่ง
มันก็น่าจะต้องดูในบัญชีป่ะ
ส่ง พี่เขาส่งกุหลาบให้ด้วยอ่ะ เออผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ขอบคุณนะครับพี่ ผมขอบคุณพี่มากเลยนะ
อายุ
เป็นกำลังใจให้ผมมาไลฟ์ให้ให้ดูนะครับ
อายุน้อยกว่าพี่หรือเปล่า
เดี๋ยวต่อไป ต่อไป จะไลฟ์ตลอดเลยลงเรือตกหมึกหรือว่า เดินเข้าหมายเนี่ยเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ทุกคนได้ชมตลอดเลยนะครับ ความเห็นบางส่วนถูกกรองออกเพื่อป้องกันประสบการณ์ของคุณนะครับเฮ้ยอะไรครับ โอ้โหหมึกหมึกใช่ไหม
อ๋อนั่นไงหมึกกระเจิงเลย
ผมบอกแล้วช่วงเย็นเนี่ยมันมันเด็ดหมายเนี่ย ช่วงเย็นนะดีหมายเนี่ย นากระชากแรงเลยเหรอเมื่อกี้ ผมว่าหนวดขาดอะเมื่อกี้นะ สวัสดีสองร้อยห้าสิบคนนะครับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับไอฝากฝากงานกิจกรรมตกหมึกที่พัทยาด้วยนะครับ ของนสุนะครับนสุอันนี้จัดเป็นรอบที่รอบที่สามครับวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดธันวาหกเจ็ดนะครับผม ที่ จอมเทียนพัทยานะครับผม งานเริ่มห้าโมงเย็นนะครับไปลงทะเบียนได้เลยนะครับของขวัญเพียบ ใช่รางวัลเยอะพวกลอกพวกโยพวกโห super jig พวกอะไรอ่ะเพียบนะครับทุกคน วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวานะครับใครจะไปก็ลุยเลยส่วนผมแอดมินแอดมินช่องบักอึ ไปงานชิคารี่ของนาแบงค์นะครับมันคือจัดสองงานตรงกันเลยอ่ะของชิคารี่กับของนสุ ชิคารี่คือสะพานชุมพลนะครับ สะพานชุมพลนะครับผมก็เขา รับสมัครสองร้อยห้าสิบคนตอนนี้เต็มหมดแล้วปิดรับสมัครเรียบร้อยนะครับผม นี่ครั้งที่สองของชิคารี่ของนาแบงค์นะครับผม
หอย
ใช่ครับ
อ่ะ สองคนนี้นะครับถ้าใครเอาหมึกขึ้นมาได้ตัวนี้นะครับผมจะมอบ หมึกเล็กให้ตัวนึง <laughs> สวัสดีนะเอิร์ธน้ำเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ช่วงนี้น้ำดีนะครับนะเอิร์ธ นะเอิร์ธนะเอิร์ธน้ำดีนะครับช่วงนี้น้ำสวยเลยนะครับนะเอิร์ธแต่ว่า ต้องดูลมนะครับลมที่เกาะสีชังมัน ลมมันเข้าหน้าเกาะ แต่ว่าถึงลมออกหรือไม่ออกที่เกาะสีชังเนี่ยทุกคนมาได้ตลอดเลยเพราะว่ามันมีหมายที่หลบลมนะครับทุกคน มันมีหมายหลบลมอยู่แล้วที่เกาะสีชังนะครับ
ตาม
เออ
ถ้าเราได้หมึกนี่เราได้หมึกเล็กนะครับเนี่ยหมึกที่เราตกกันเองนี่แหละ
ของรางวัลเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ ปิ่น
ขอบคุณนะที่มอบของขวัญให้นะครับผมไม่รู้หรอกของขวัญมันเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูหาดูใน วิธีแล้วกัน <laughs> ขอบคุณมากๆเลย
เดินปุ๊บ น่าจะได้เป็นเงิน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ลอกลั่นอีกแล้ว <laughs> หินหิน
ชิบหายแล้วเฮ้ยหลุดอยู่
สวัสดีนะ นะนะนี้ของนะแบงค์ไปสมัครงาน
ตัวใหญ่ครับ ไม่ขึ้นเลย
ไปสมัครหน้างานได้มาจะได้เสื้อ เดี๋ยวนะผมอ่านใหม่ก่อน ของนะแบงค์ไปสมัครหน้างานได้ครับแต่เสื้อจะได้ทีหลังอ๋อ ขอบคุณนะนะครับ เอาเขาเขาเต็มหรือยังนะเขายังไม่เต็มเหรอผมไม่รู้นะ ของน้าแบงค์
ถ้าเห็นผมว่าปิดออนไลน์ไป
เห็นเห็นครับว่าปิดปิดมันเต็มแล้วนะใช่ไหม
ได้
เออเขาคือหรือเขาเขามีอะไรแบบใหม่
นี่เปิดเริ่ม
นะปลาทองไม่ไปถ่ายท่ายายทิมล่ะครับ <laughs> ท่า ท่ายทิมเย็นๆไม่ค่อยสวยครับมีแต่สาวที่สวยครับท่ายายทิม <laughs> เออ เขาตกคนตกหินเหรอเมื่อกี้นะ
ใช่ครับ เป็นธรรมดาของนักตกหมึกมือใหม่ครับ
เหรอ เออ
มันออกยากนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไหนครับ
ยางรถ
นู่นนะนะบอยนั่งคนเดียวอะ ทอง
ดูน้าบอยก่อน ทุกคนกล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่บรรยากาศยามเย็นที่เกาะสีชังนะทุกคน อ๋อ นะมอสบอกว่าออนไลน์เต็มครับไปสมัครหน้างานได้ครับแต่เสื้อจะได้ทีหลังอ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วครับขอบขอบคุณมากเลยครับ <laughs> เออขอบคุณมากเลยครับสำหรับข้อมูลนะครับ ผมว่าน่าจะคนเยอะมากอ่ะดูแล้ว
เดียวเลยจับทีเดียวเลยใช่ไหมครับ
พี่บอยพี่
อ๋อนี่เกม
ขอมือหน่อยครับ
ก่อน อ๋อ
ทำอะไรพี่ หมึกเหรอ
โยญี่ปุ่นนี่แหละโอ้ครับ
ทุกคนเห็นพี่บอยไหม พี่บอยชอบตกหมึกเล็กนะครับผม
ครับผมไปที่บ้านอำเภอผมก็ใช่ครับ
หมึกหมึกอะ หมายนี้มันตามเยอะอยู่แล้วหมายเนี้ย
ผมก็มี ซื้อ โอ้โหสองห้าด้วย ก็ทางไม่ต้องใช้แล้ว แต่ผมว่าจะมาตรงนี้เลย นะมัน
ทุกคนใครมีอะไรสอบถามถามได้นะครับ กี่ปีใหม่เดี๋ยวไป ก็ปีใหม่เดี๋ยวไป อ๋อ <laughs> ขุดทั้งวันได้สามสี่ตัว <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ต้องสู้นะครับ บางทีผมมาได้ตัวเดียว <laughs> วันนี้ก็ได้สองตัว <laughs> ตัวใหญ่ตัวนึง อืม
ต้องลองเลาะเข้าไปมั้งผมว่าเดี๋ยวลองเลาะเดี๋ยวผมลองเดินเลาะไปตรงนั้นก่อน
เคยไปได้ตรงนั้นอ่ะ
ไปไม่ไม่ได้ไกลหรอกแต่เมื่อกี้ที่เราได้เหมือนมันมาจากทางซ้ายนะ
ไปได้อีกเหรอ ว่ามันต้องหนึ่งจุดแปด
ผมว่ามันน่าจะอยู่ช่วงท้ายๆหน่อย อะไรอ่ะ
อะไรพี่บอย ฮะ นู่นไงเดินไปเลย เนี่ยปีนขึ้นตรงไปเลยพี่พี่เดินตรงขึ้นไปเลย แหละจะมีรูอยู่ตรงนั้นอ่ะ ใช่ตรงไปเลยพี่ แล้วก็ออกทางขวามา สวัสดีทุกคนนะครับผม เฮ้ยทุกคนเนี่ยผมอยู่บนหน้าผาเลยนะสูงมากทุกคน ผมว่าไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดไหม สูงน่าจะประมาณสัก ยี่สิบเมตรอะ ยี่สิบเมตรได้อยู่ เดี๋ยวทำหมึกกินตอนเย็น ขากลับ เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน แบตจะหมดละ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูคัตโตะกัน เดี๋ยวเสียบแบตก่อน ไป ดูคัตโตะ ตกหมึก เมื่อกี้ได้ตัวสองตัวครับนะ
ผมนะครับ
ใช่
ตัวครับตอนเดินขึ้นมา
สี่โมงกว่าแล้วนะตอนนี้ เนี่ยตรงนี้แหละหมึกที่ตามมาเยอะๆ
ถ่วงตะกัวหน่อย
อะไรนะ
ถ่วงตะกัวหน่อยไหมใช้หนึ่งจุดแปด
ไม่ต้องทวงน้ำมันนิ่งไม่ได้ไหลแรง
ดูไงน้ำนิ่งน้ำไหลแรงนี่ไง
ก็นะก็ดูดิก็ดูโยนตรงวิ่งตรงลงไปอ่ะ
อ๋อถ้าไหลแรงมันก็จะไม่ตรงลงไป
ถ้าไหลแรงมันก็จะปิวปิวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนั้นต้องทวงแต่เนี้ย
อ๋อ
นี่แหละ เดี๋ยวก็จับ เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกคาโตะเนี่ย
ใครเป็นคนเรียกคาโตะผมถามจริง
ชื่อ ชื่อเพาะ
ฮะ
ชื่อเพาะนะ พี่ไปก็เลยก็ได้ เทคนิคการเดินตรงเนี้ยพี่ต้องขึ้นตรงนี้ เอาคันอะสะพายไปเหมือนสะพายปืน
เหรอ
เหมือนพอเหมือนสะพายปืนหันหน้าเข้าหาหินแล้วก็ค่อยๆเอามือเกาะไป
ตอนนั้นเขาหายถึงเลย
ใช่ทุกคนเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมตกหมึกก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวมารับชมต่อนะครับ
สวยนะเคยแต่เดินข้างล่างไม่เคยเดินข้างบน
ขอบคุณทุกคนนะครับผม
ทำไมเขาไม่ทำสะพานไปเนี่ย